สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยที่สวนพริกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับต้นพริกที่ผมเอามา ปลูกไว้เป็นต้นเก่านะครับเป็นต้นพริกเก่าจากต้นเก่าเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ก็มันก็มีอายุหลายเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ เริ่ม งอกนะครับนับวันจากวันงอกหรือวันเพาะปลูกมาถึงวันนี้ก็ ประมาณ หนึ่งปีนะครับประมาณหนึ่งปีนะครับ จริงๆเขาก็ต้องโละทิ้งแล้วล่ะนะครับ แปดเดือนเก้าเดือนนะครับเขาก็โละทิ้งแล้วนะครับไม่ ไม่น่าจะถึงนะครับ สักแปดเดือนนี้เขาน่าจะโละทิ้งแล้วล่ะนะครับที่สวนใหญ่ๆเขานะครับ เขาไม่เก็บไว้หรอกมัน มันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มนะครับ แต่ผมก็เอามาทดลองปลูกนะครับ เอามาทดลองปลูกว่ามันจะ เอามาดูแลแบบพิเศษนะครับแบบพิเศษเลยนะครับ นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ยังมีดอก มีดอกมีติดผลอยู่นะครับแต่ว่า ผลอาจจะไม่ใหญ่นะครับ การดูแลก็เหมือนกับ พริกในสวนนั่นแหละดูแลเหมือนกันนะครับการให้ยาให้ปุ๋ยเหมือนกันเลย ครับสูตรเดียวกันนี่แหละนะครับ ก็มีดอกมีผลติดอยู่นะครับ แต่ว่าผลก็อาจจะไม่ยาวนะครับอาจจะไม่ยาว นะครับ อาจจะเป็นที่พันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตมันก็ไม่ยาวอยู่แล้วนะครับ มันไม่ยาวอยู่แล้วประมาณสี่เซน ห้าเซนนะครับสี่เซนห้าเซนถัวเฉลี่ยอยู่เนี้ยนะครับ มันไม่ยาวอยู่แล้วนะครับ ยิ่งต้นพริกที่มีอายุเยอะแล้วมันก็ ผลพริกมันก็จะสั้นลงสั้นลงนะครับ นะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับผม ก็พยายามดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับ เห็นไหมครับก็ก็ติดผลดีอยู่ นะครับแต่ก็ได้แค่นี้นะครับ ครับส่วนต้นบางต้นมันก็ยาวอยู่นะนะครับ บางต้นก็มียาวอยู่นะครับเห็นไหมครับ ต้นก็ยาวอยู่ เนี่ยนะครับ ก็ยาวอยู่ นะครับ ก็ นี่แหละนะครับช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกด้วยไงนะครับ การให้น้ำก็ไม่เพียงพอเห็นไหมครับดินแห้งเลยนะครับ ฝนไม่ตกมาประมาณ สิบวันได้นะนะครับสิบวันได้แล้ว ฝนไม่ตก ครับก็ให้น้ำวันละครั้งช่วงเช้า ก็อาจจะไม่เพียงพอ ก็ติดผลดีอยู่นะครับแต่ว่าความ ความโตความยาวของเม็ดพริกก็อาจจะไม่เต็มที่เหมือนพริกที่ปลูกใหม่ นะครับเนื่องจากว่ามันต้นมันแก่แล้วท่อลำเลียง ท่อลำเลียงอาหารของมันอาจจะเล็กลงเล็กลงนะครับ แล้วก็รากก็อาจจะ ไม่ไม่เจริญเต็มที่นะครับเนื่องจาก มันมันต้นมันแก่แล้วอายุมันมานานมากแล้วนะครับ รากก็อาจจะ หากินได้ไม่ดีถึงแม้จะให้ปุ๋ยไปเยอะเท่าไหร่มันก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะได้ไม่กินเต็มที่นะครับครับ ก็เอามาให้ดูนะครับให้เปรียบเทียบดูว่า พริกที่อายุเยอะแล้วกับพริกที่ปลูกใหม่นะครับอันไหน ดูแลน่าจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ฟันธงนะครับว่ามัน มันดีนะครับ แต่จริงพริกที่ปลูกใหม่นั่นแหละน่าจะดีกว่านะครับดีกว่าพริกต้นเก่าต้นแก่แล้วเอามา ดูแลบำรุงใหม่ มาทำสาวใหม่มันก็ ถ้าในแง่มองในแง่ของ การทำไว้กินเองมันก็ไม่ ไม่ผิดหรอกนะครับ นะครับไม่ผิดหรอก นะครับถ้าในแง่มองในแง่ทำในแง่การค้ามันก็ไม่ได้นะครับ นะครับทำในแง่การค้าแล้วมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยเข้าไปต้นทุนเราก็สูงขึ้นสูงขึ้น แต่ผลผลิตที่ให้มันก็ กลับไม่ได้ตาม ตามที่เราทุ่มเทนะครับนะครับก็ เอามาให้ดูแค่นี้นะครับผมนะครับอัปเดตให้ดูว่าเปรียบเทียบว่าจะ อันไหนดีอันไหนมันไม่ดีนะครับก็ดูเอานะครับพิจารณาเอานะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ